ไข่ไก่เบอร์สองเบอร์สองร้อยสิบค่ะเบอร์สามร้อยห้านะคะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
เบอร์สองจะใหญ่กว่าเบอร์สามค่ะ
วันนี้ผมอยู่งาน วันนี้ผมอยู่ที่งานเกษตรอีสานใต้
เอาเบอร์สองกี่ถาดคุณแม่ สองถาดด้านในเลยคุณแม่
ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
ตรงนี้ได้ค่ะ
บรรยากาศคึกคักทีเดียวครับ
ไข่ไก่เบอร์สองสามถาดนะ
สำหรับงานเกษตรอีสานใต้ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่เจ็ด
พี่ขอดูลูกค้าด้วยนะคะ
ตอนนี้
ถึง
รับ
ไก่ย่าง
สิบหก
อะไรดีจ๊ะคุณแม่
ย่างไม่ทันแล้วนะครับสามร้อยไม้แล้ว
กุมภาพันธ์สองห้าหก
เบอร์สองร้อย
นะครับแต่
แปดครับ
สิบเบอร์สามร้อยห้าค่ะ
สำหรับไก่ย่างของทางเพนโกนะครับ สูตรเด็ดๆนะครับ เรามี
เบอร์สองใช่ค่ะถาดหนึ่งสามสิบฟองจ้ะ
แจ่ว แถมให้ด้วยนะครับ แต่อย่าขาดแค่
ร้อยสิบบาทจ้ะคุณแม่
ตำบักฮุงบ่มีส้มตำไม่มีนะครับ
โอ้ น่าทานทีเดียวครับ
สามารถซื้อส้มตำเข้ามาทานได้นะฮะ เรามีไก่ย่างนะครับ
น่าทานทีเดียวครับ
สิบห้านะครับ
แวะก่อนค่ะคุณพี่แวะก่อนเลยจ้ะ
คิวที่สิบห้าได้แล้วนะครับ
ราคาดีคุณภาพแบบคับกล่องคับถุงเลย เลือกซื้อก่อนได้นะคะคุณพี่จ๋า สามแพ็คร้อยก็ยังมีค่ะคุณพี่ห้าแพ็คร้อยก็มีนะไข่ไก่ก็มีค่ะ อันนี้ห้าแพ็คร้อยค่ะพี่
งานเกษตรอีสานใต้ครับ
ทานได้หมดเลยชอบกินได้ฟรีเป็นพี่
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
แวะเข้ามาก่อนค่ะคุณพี่จ๋า เบอร์สองค่ะ
โอ้ต้นไม้เยอะเลยครับพันไม้เยอะมากๆ
สวัสดีค่ะเบนเข้ามาดูสินค้าก่อนได้นะคะ ราคาโปรโมชั่นของคุณ
อืมเป็นบรรยากาศของการขายต้นไม้นะครับคึกคักมากๆนะครับ บรรยากาศของงานเกษตรอีสานใต้ครับ ซึ่งจัดที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ เจ็ดถึง สิบหก นะครับ เจ็ดถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชม วันนี้จะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศ ของงาน เกษตรอีสานใต้นะครับโอ้โหมะม่วงน่าสนใจมากครับ อือหือน่าสนใจครับมีมะม่วงเบาอันนี้ก็ ฝรั่ง เป่าสือนะครับฝรั่งนี่ครับ หงอ่าฝรั่งหงเป่าสือนะครับ แล้วก็มีน้ำดอกไม้มันนะครับ โอ้น่าสนใจมากครับ
อ่านี่ไงนี่ไง
<coughs> โอ้น่าสนใจมากครับงานนี้ ใครที่ชอบ ต้นไม้นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับมาที่งานนี้ มีทุกสายพันธุ์มีทุกชนิดนะครับ เป็นพันธุ์ต้นไม้พันธุ์ของ ผลไม้กินได้อย่างนี้นะครับมีทุกชนิดเลยครับแล้วก็ไม่แพงนะครับ นี่ชะอมกิ่งละสิบบาทแค่นั้นเองนะครับไม่แพง
ไม่มีของแล้วค่ะตอนเนี้ย <laughs> ม่วงเบาใต้
<coughs> อือหือคน เยอะมากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศ ถ่ายทำบรรยากาศให้ทุกท่านชมแบบสดๆเลยนะครับงานเกษตรอีสานใต้ครับ อันนี้ต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนก็โตแล้วนะครับตอนนี้ อืม นี่ครับต้นทุเรียนงามๆเลยครับ
กิมจู สีจำปามนทายี่สิบ
อือหือ อ้าวกล่องบ่โฟกัสแล้วครับพี่น้องครับเอาเอาเลยเริ่มโฟกัสแล้วครับ อ่ะสวยงามครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ ดอกไม้เนี่ยสวยงามนะครับพี่น้องครับ